สวัสดีครับ อยู่กับช่องโซ้ยแหลกแฟมิลี่นะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมากินของอร่อยนะครับ ที่จังหวัดสมุทรปราการนะครับ ร้านนี้อยู่บนถนนศรีนครินทร์นะครับ มุ่งหน้าเข้าสามแยกการไฟฟ้านะครับ ร้านนี้พอเลยโรงพยาบาลเปาโลมาประมาณ 200 เมตรนะครับ ก็จะถึงร้านนะครับ ร้านจะอยู่ตรงข้ามร้านเรือนเพชรนะครับ นี่นะครับเราขับมาถึงร้านแล้วนะครับ เข้าไปจอด หลังร้านได้เลยนะครับมีที่จอดรถได้หลายคันนะฮะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาชม อาหารร้านนี้นะครับ ผมเคยมาทานแล้วรสชาติดี ก็เลยว่าจะถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ เดี๋ยวเราไปชมอาหารแล้วก็บรรยากาศภายในร้านกันเลยนะครับ ร้านนี้เป็นร้านสไตล์มินิมอลนะครับ ตกแต่งเรียบง่ายนะครับ แล้วก็ self-service บริการตัวเองนะครับ ก่อนอื่นเราเข้ามาในร้านนี่เลย เราก็สแกน QR code นะครับ ร้านนี้ไม่มี เมนูให้นะครับ เราสแกน QR code นะครับ แล้วก็ดูเมนู แล้วก็ดูกติกาของร้านว่าต้องสั่งยังไง ส่วนอาหารก็จะมีอาหารจานเดียว แล้วก็พวกสปาเกตตี้ มีอาหารหลายอย่างนะครับ เป็นข้าวราดแบบผัดกะเพราอะไรอย่างเงี้ยฮะ เป็นกับข้าว สเต็กแฮมเบอร์เกอร์มีหมดเลยนะฮะ พิซซ่าก็อร่อย สเต็กก็อร่อยนะครับ สเต็กที่นี่นะฮะ พอเราไปสั่งอาหารนะครับ เขาก็จะมีให้เพจเจอร์มานะครับ พอเราสั่งอาหารปุ๊บเขาจะให้เพจเจอร์เรามา แล้วเราก็ พอเพจเจอร์ดังเราก็จะมารับอาหารตรงช่องนี้นะครับ เขาจะมาเสิร์ฟช่องนี้แล้วเราก็มารับเอง แล้วก็เตรียมช้อนชามนะครับนี่เพจเจอร์ดังแบบนี้นะครับ ช้อนชามแล้วก็ซอสเครื่องปรุงเนี่ยเราเตรียมของเราไป เสิร์ฟของเรามาเองเลยนะคะ ทางร้านจะมีหน้าที่เสิร์ฟแต่น้ำนะครับ อันนี้เพจเจอร์ดังอีกแล้วนะครับ อันนี้เรามารับอาหาร อันนี้จะเป็น พิซซ่านะครับ พิซซ่านี่บอกเลยอร่อย อร่อยจริงๆนะครับ นี่นะ ร้อนๆนี่ยืดแบบนี้เลยนะ แนะนำให้ ลองมาชิมนะ พิซซ่าเนี่ยรสชาติอร่อยเลย ว้าวมาก อันนี้เป็น ไวไว ผัด double ไข่ นี่หอมทอดก็มีนะครับ นี่เพจเจอร์ดังอีกแล้ว นี่เป็นสเต็กถาดรวมนะครับ อันนี้ สไตล์กินจุต้องจัดอันนี้เลยนะฮะชุดนี้ 399 บาทนะครับ เพราะว่าผมใช้ เพิ่มเฟรนช์ฟรายชีสมาด้วยนะครับ ราคาก็ดูได้เลยนะฮะตาม ที่เราสแกนนี่ครับโซยจูเนียร์จัดไปครับ รสชาติดีมาก พิซซ่านี่อร่อยเลย อร่อยยอมรับเลยว่าอร่อย มาเดี๋ยวตาถึงผมลองพิซซ่ามั่งละ นี่ยืดๆเลยนะครับ กินตอนร้อนๆนี่อร่อยสุดยอดเลย อันนี้เป็นพิซซ่าหน้าแฮมนะครับ จัดไปคำนะฮะโอ้โหอร่อยมาก อร่อยมากเลย อยากให้มาลองนะ ใครอยู่ใกล้ๆนะ แถวโซนปากน้ำ ศรีนครินทร์อะไรอย่างเงี้ยครับ ลองมาลองได้เลย อาหารหลากหลาย สปาเกตตี้ อาหารจานเดียว สเต็ก จุกๆเลยเหมาะสำหรับสายกินจุนะครับ อันนี้ก็อร่อยนะ ผัดไวๆ ผัดไวๆ double ไข่นะฮะ ท็อปปิ้งด้วยไข่กุ้งอีกนะฮะ จานนี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะ119 บาทนะครับ รสชาติจัดจ้านดีออกมีเผ็ดนิดหน่อยนะ รสชาติอร่อยเลยนะครับ ส่วน หอมทอดอันนี้ก็ อร่อยไปอีกแบบนะครับ เป็นแป้งแบบสไตล์แป้งแบบนุ่มๆ แบบ ไม่ได้ออกแนวกรอบๆ อันนี้ออกนุ่มๆกรอบๆมันก็อร่อยดีนะฮะ ส่วน แฮมเบอร์เกอร์ก็อร่อยนะฮะ เขาก็มีเป็นเซตเป็นชุดขายนะครับ แยกต่างหาก แต่นี้ผมสั่งรวมมากับสเต็กเลยเป็นถาด ใหญ่มาเลยนะครับ ส่วนสเต็กก็จะมี สเต็ก ในถาดนี้ก็จะมีสเต็ก ไก่แล้วก็ ไก่ spicy มีปลาทอดแล้วก็ หมูพริกไทยดำแล้วก็หมูแบบ ปกตินะฮะ ในถาดเดียวเนี่ยมีกินได้ทุกอย่างเลยก็เลยตัดสินใจว่า สั่ง เป็นถาดใหญ่ไส้กรอกก็มีด้วยนะในชุดนี้เฟรนช์ฟรายก็มีก็เลยตัดสินใจสั่งเนี่ยเราส่วนของหวานก็ตบของหวานด้วยไอติมนะฮะเป็นอัน จบสมบูรณ์แบบนะครับ อร่อย นะลองมา ชิมกันได้นะครับร้าน Orange นะครับอยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการนะครับ ยังไงก็เดี๋ยวเจอคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาเท่านี้นะครับขอบคุณที่ กดไลค์กด sub เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับโซ้ยแหลกแฟมิลี่ขอขอบคุณนะครับ